สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะโบเอาน้ำหอมที่มีแนวโทนหอมหวานอบอุ่นนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ที่มีโน้ตส่วนผสมของ Tobacco ค่ะ น่ากลัวไหมคะ Amber ค่ะ Vanilla ค่ะ และ cinnamon ค่ะ พอจะเดากันออกนะคะ ว่าเป็นโน้ตของกลิ่นโทนแนวไหนนะคะเอาใบ้ให้ก็ได้นะคะ ก็เป็นโน้ตที่มีความอร่อยอร่อยน่ากินอย่าง Angels' Share นั่นเองนะคะ ซึ่งน้ำหอมแนวกลิ่นนี้นะคะ ก็มีทำออกมาค่อนข้างหลากหลายนะคะ วันนี้เอามาแชร์ให้ฟังค่ะว่ามีกลิ่นอะไรบ้างนะคะ ที่มาเปรียบเทียบได้กับ Angels' Share นะคะ เอ๊ะ เราจะเก็บ Angels' Share อย่างเดียวดี หรือเราจะเก็บกลิ่นที่มีความอ่อนโยนกว่า Angels' Share นะคะ ก็มาฟังค่ะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ แต่วันนี้ขอเริ่มจากกลิ่นที่มีความรุนแรงที่สุดนะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่ได้เป็นกลิ่นแนว Angels' Share นะคะ แต่เขามีความเป็น Tobacco Honey นะคะ ตัวนี้เป็นจากแบรนด์ Unique นะคะ Unique Luxury นะคะ ซึ่งกลิ่นนี้ชื่อว่า Beverly Hills ค่ะ ซึ่งเป็นตัว Limited นะคะของแบรนด์ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากประเทศตุรกีนะคะ ดูฝาค่ะทุกคนจึ้งมาก ทุกอย่างนี่คือมี detail หมดเลยนะคะ ตรงฝาก็จะมีคริสตัลด้วย มีการแกะสลักลวดลายค่อนข้างสวยงามมากเลยนะคะ กลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นชื่อว่า Beverly Hills เขาจะเป็นการ collab ระหว่าง Beverly Hills Perfumery นะคะ กับทางแบรนด์ค่ะ เข้าปาก <laughs> เข้าปากเลยนะคะ กลิ่นนี้เนี่ย เอาเป็นว่าทุกกลิ่นของแบรนด์นี้นะคะ มีพละกำลังเรียกว่าปรมาณูค่ะ ระเบิดทำลายล้างนะคะ แล้วก็มีความติดทนนานค่อนข้างมาก ระหว่างที่พูดอยู่นี่กลิ่นก็เข้าปากไปเรื่อยๆนะคะ หอมมากค่ะ เป็นกลิ่นที่หอมผงะ เขาเป็นกลิ่นของ Tobacco ผสมกับ honey ค่ะ หอมจริงๆ ผสมกับเบอร์กามอตที่เปิดมานะคะ มีความสดใสนะคะ นวลของน้ำผึ้งที่แบบ หวานเยิ้มนิดนึงอ่ะ ทำได้ดีมากๆนะคะ ตอนเปิดนี่คือโบชอบที่สุดเลยนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณสัก 15 นาทีค่ะ กลิ่นของ Tobacco นะคะ Amber Ambergris แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ก็เริ่มบรรเลง นะคะ บนผิวของโบนะคะ จะเริ่มบรรเลงแบบโอ้โห แบบพละกำลังก็มาทุกอย่างมารวมกันนะคะ แล้วมันก็จะเกิดความที่น้ำผึ้งกลายเปลี่ยนจากความหวาน เปลี่ยนเป็นความเค็ม แล้วก็มีความเปรี้ยวโทนติดเปรี้ยวเล็กน้อยของน้ำผึ้งนะคะนะทุกอย่างมารวมกันชัดคมแหลม เปรี้ยวเค็มมาหมดเลยนะคะ เรียกว่าไม่ลงเคมีมากกว่านะคะสำหรับกลิ่นนี้เนี่ยเสียดายตอนเปิดค่ะ เพราะว่าตอนเปิดนี่คือหอมมากๆ หอมผงะจริงๆ ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้เลยนะคะ หอมมากๆ ถ้าใครโชคดีนะคะ คือถ้าน้ำหอมเลือกคุณอ่ะ ก็สามารถซื้อกลิ่นนี้ได้ แต่ตัวเนี้ยไม่เลือกเราเลย ก็ไม่หอมเลยใช้ที่ไรนะคะ ก็จะโดนคอมเมนต์ทุกครั้งว่า ไม่ไหวนะวันนี้ <laughs> ไปเปลี่ยนเสื้อไหม หรือไปนั่งตรงอื่นดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ น่าเสียดายจริงๆ น้ำหอมไม่เลือกเรานะคะสำหรับตัว Unique E Beverly Hills นะคะ ซึ่งตัว Base Note นะคะ ตัวนี้ทำให้โบนึกไปถึงกลิ่นหนึ่งค่ะ เขามีความใกล้เคียงและเหมือนกับกลิ่นของตัวต่อไปเลยนะคะ ก็คือตัว Ambre Narguile ของ Amazon ค่ะ Base Note ของ Beverly Hills มีความใกล้เคียงกับตัวนี้ เพราะว่าเขามีความ spicy นะคะ แล้วก็ค่อยๆลดทอนความเปรี้ยวเผ็ดเค็มลงไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ Amazon นะคะ มีส่วนผสมที่ธรรมชาติมากที่สุดนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ ก็ปรุงโดยคุณชองคลอดเอลีนาค่ะ ผู้ใช้หลักนะคะของบ้านก็คือคุณสามีค่ะ ใช้บ่อยมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาก็คือว่าใช้ได้ทุกครั้งที่ นึกไม่ออกหยิบกลิ่นนี้มาใช้นะคะ กลิ่นก็คือจะมีความเป็น honey น้ำผึ้ง amber แล้วก็มีกลิ่นของ tobacco ออกมาอ่อนๆนะคะ ไม่ได้เยอะ กลิ่นเปิดจะได้กลิ่นของความ spicy ของเครื่องเทศ แต่เป็นเครื่องเทศที่ ไม่มากนะคะ ไม่เยอะเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็น herbal herb อะไรใดๆ ซึ่งกลิ่นนี้นะคะ ก็จะมีความหวานของความเป็น cinnamon นะคะ Vanilla บางๆ ไม่เยอะมากมาย แต่ cinnamon tobacco น้ำผึ้งผสมรวมกัน เอ๊ะแต่แปลกนะคะ กลิ่นนี้ทำปฏิกิริยาบนผิวของโบเนี่ยดีมากนะคะ ไม่เหมือนน้ำผึ้งของตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็มีน้ำผึ้งด้วยนะคะ 3 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ กลิ่นเขาจะมีความ spicy ขึ้นมาค่ะ sesame คือเป็นกลิ่นของงา เผ็ดขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ค่อนข้างจะบ่งบอกถึงบุคลิกภาพที่คลาสสิกมากๆ เป็นกลิ่นที่คุณชองคลอสเอเลนาปรุงออกมาได้คลาสสิกมากนะคะ อร่อยมากไหม คือไม่ได้อร่อยเท่ากับ Angels' Share นะคะ แต่มี อารมณ์คล้ายกัน ลดทอนความหวานที่เป็นเหล้าหรือ Vanilla จาก Angels' Share ลงไปหมดเลยนะคะ ตัวนี้คือไม่ได้หวานดีมากๆ แล้วก็สร้างความอบอุ่นได้ดีมากๆ กลิ่น Amber ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะ คือตัวนี้คือชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณสามีใช้ตลอดใช้บ่อยมากๆ เขาบอกว่านึกอะไรไม่ออกหยิบกลิ่นนี้มาใช้ เพราะมันบ่งบอกถึงบุคลิกภาพที่ดีมาก แล้วก็มีความเป็นผู้ชาย เพราะว่าเขาไม่ได้มีความอร่อยหอมหวานของ Vanilla คาราเมล cinnamon ไม่เยอะจนเกินไปนะคะสำหรับตัวนี้คือแนะนำค่ะ ตัวถัดมาก็ต้องไปต่อที่ Angels' Share ค่ะ ทดสอบไป เยอะแต่ว่าไม่อยากให้หมดขวดเพราะว่าโบสะสมขวดเล็กขวดจิ๋วนี้นะคะ คือได้มายาก <laughs> คือมันสวยมากๆเลยนะขวดเนี้ยคือเขาทำได้เลียนแบบกับขวดใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ชอบกลิ่นนี้ด้วยนะคะ ก็เลยไม่อยากใช้หมด แต่จะบอกว่าทำไมถึงไม่ซื้อนะคะ ว้ายหกหกหกเออ กลิ่น Angels' Share นะคะ หลายคนน่าจะรู้จักแล้วก็รู้ว่ากลิ่นคุณภาพพละกำลังคุณภาพเป็นอย่างไรนะคะ เขาเปิดออกมาก็มีความหวานเลยนะคะ บนผิวโบเนี่ย เป็นเหล้าคอนยักมีกลิ่นกลมกล่อมของความเป็น cinnamon คาราเมล อัลมอนด์ Vanilla โอ้แต่ ผ่านไปประมาณอันนี้นาทีที่2เนาะ เค็มขึ้นมาทันทีนะคะ คือเขาจะมีความเปรี้ยวเค็ม น่าจะเป็นจากโน้ตของเหล้าคอนยักนั่นเอง คือในเหล้ามันก็จะมีความเปรี้ยวเค็มขม <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นของเหล้า ตอนนี้คือไม่หอมแล้วนะคะ คือ ไม่หอมแหละ <laughs> อยู่อย่างเงี้ย ไปจนทั้งครึ่งชั่วโมงนะคะ กลิ่นค่อยๆตีขึ้นดีขึ้นนะคะ มันก็ค่อยๆมีความเป็นเครื่องเทศ สไปซี่ แล้วก็มีซินนามอนเข้ามา ตอนนี้คือไม่หอม ไม่ชอบนะคะ สมมุติว่าผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง <laughs> มันค่อยๆหอม หอมแบบหอมมากๆ หวาน น่ากิน อร่อย อัลมอนด์ Vanilla คาราเมล รวมกันที่มีความกลมกล่อม รู้สึกว่าเซ็กซี่ กลิ่นนี้บ่งบอกถึงความเป็นเซ็กซี่นะคะ ถ้าให้ บรรยายก็คือกลิ่นนี้เป็นกลิ่นของผู้หญิง ในขณะที่ Ambre Narguile เป็นกลิ่นของผู้ชาย กลิ่นออกมาคือใกล้เคียงกันเลย ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนัก แต่อันนี้จะค่อนข้างเป็นทางของคลาสสิกผู้ชาย มีความ spicy มีมิติ ทางด้านนี้จะมีความค่อนข้างแฟลตแบน แล้วก็เป็นความหอมหวานน่าอร่อยนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ออกแนวอร่อยมากมายนักนะคะ ก็เป็นแตกต่างกันตรงนี้นะคะสำหรับ Angels' Share กับ Ambre Narguile นะคะ ก็เหตุผลที่ไม่ซื้อก็เพราะว่าโบชอบความมีมิติของ Amber นี้มากกว่านะคะ ในขณะที่ Angels' Share โบรู้สึกว่าหวานไป รู้สึกเลี่ยนตอนที่ใช้งานไปได้สักครึ่งวันเรารู้สึกว่ามันก็หอมหวานดีนะ แต่มันมากเกินไปสำหรับเราอะค่ะ ตัวถัดมานะคะก็มาต่อที่ L'Orchestre ค่ะ เป็นกลิ่นชื่อว่า Liquor BPM นะคะ BPM ก็ย่อมาจาก Beat per Minute คือเขาล้อกันกับการเล่นดนตรีนะคะ การตั้งชื่อน้ำหอมของแต่ละกลิ่นของแบรนด์นี้นะคะ L'Orchestre นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสกองนะคะ ก็มี2สาขาโบเคยไปทำคลิปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลิงก์แปะให้นะคะ ตัวนี้ Liquor BPM นะคะ ก็มีความใกล้เคียงกับ Angels' Share โดย คิดอยู่นานนะคะ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อค่ะตัวนี้ คือมันเป็นกลิ่นที่หอมมากๆอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะชอบ Angels' Share แล้วพอมาเจอตัวนี้ก็เลย ยังไงดีเนาะ เนี่ยหอมมาก หอมเลยนะคะ คือไม่ได้มีความแบบ Angels' Share แต่ตัวนี้หอมเลยนะคะ มันมีความเป็น cinnamon ปนกับเหล้า ไม้ Vanilla tonka bean รวมกับกลิ่นหนัง แต่หนังก็ไม่ได้เยอะนะคะ การกระจายตัวค่อนข้างดีมาก แล้วก็ติดผิวคือประมาณสัก 6 ชั่วโมงนะคะสำหรับตัวโบนะคะ แต่ว่าติดเสื้อผ้าก็ทำได้ดีมากเลยนะคะ ติดแบบข้ามวันเลยนะคะสำหรับเสื้อผ้า ติดนิดเดียวค่ะ คือเพื่อนทักค่ะว่า อุ้ยแกเป็นผู้ชาย <laughs> กลิ่นเหมือนลุงเลย เราก็ตายแล้วจริงเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ แต่ใช้ Angels' Share ไม่โดนทักค่ะว่ามันเป็นกลิ่นลุงเนาะ มันก็แปลกตรงนี้ คือกลิ่นเนี้ยมันมีความเป็นไม้มากกว่า ตอน base note คือมีความเป็นหอมหวานของ sandalwood ปนกับกลิ่นของ Vanilla amber นะคะ เสียดาย ไม่งั้นก็ซื้อไปแล้วนะคะสำหรับตัว Liquor BPM นะคะ อันนี้จะไปไวเพราะว่ากลิ่นมันโทนใกล้ๆกันเนาะทุกคน แค่จะบ่งบอกความแตกต่างให้ฟังค่ะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือผู้ชายแน่นอนนะคะ ผู้ชายที่มีอายุทำงานดีนะคะ ตัวหนึ่งยังไม่สุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นของ Santa Maria Novella ค่ะ กลิ่นชื่อว่า Tobacco Toscano ค่ะ ตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ผสมกันให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่เป็นไร กลิ่นเหมือนกัน <laughs> เหมือนเรายืนอยู่ข้างคนสูบบุหรี่ มีกลิ่น Tobacco ลอยมาเป็นควันที่แบบเขายืนตรงนู้น ควันลอยมาตรงนี้นะคะ จริงๆ หอมมาก ทำไมหอมเนาะ เป็นอะไรที่ เฮ้ย มันเท่อะ คือทำได้ยังไง คือไม่น่าเชื่อเลยว่าทำกลิ่นควันได้แบบเป็นควันที่ดีมากๆนะคะ สำหรับผู้ชายแน่นอนอยู่แล้วนะคะ อันนี้ผู้ชายแน่ๆ เป็นผู้ชายที่ทำงานดีๆ แต่งตัวดีๆ เท่ๆ ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงวัยเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ อันนี้คือวัยทำงานก็ใช้ได้ การกระจายตัวต่ำนะคะ แล้วก็การติดทนคือประมาณสัก 5 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะสำหรับกลิ่นนี้ใครชอบแนวนี้นะคะโบบอกเลยว่าตัวนี้เท่ที่สุดสำหรับกลิ่นที่เป็นโทน tobacco นะคะ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายค่ะ เป็นกลิ่นที่เพิ่งได้มานะคะ อันนี้มาจากแบรนด์ดูสิตานะคะ confect เขาค่อนข้างดีมากทุกคนกล่องสวยงามมากนะคะ ข้างในก็จะ เป็น น้ำหอม Extrait de Perfume นะคะ ถ้าเป็น Extrait ของแบรนด์นี้ก็จะถูกใส่ลงมาในกล่องแบบนี้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วโบก็ได้ลายเซ็นของคุณพลอยมาด้วยนะคะ เป็นลายเซ็นที่เซ็นให้กับมือเลยคือประทับใจมากๆ ที่ได้ไปพบคุณพลอยในงานร้านสกองนะคะเขาจัดขึ้นเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ เราได้พบกับสุคนกรที่สุคนกรในดวงใจที่อยากเจอมากไม่คิดว่าจะได้เจอคุณพลอยตัวจริงเลยนะคะกล่องก็โปรเทคน้ำหอมได้อย่างดีมาก ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า อิสระค่ะ คุณพลอยเล่าว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นแรกที่เขาคิดขึ้นมา แต่ไม่ได้ปรุง จนกระทั่งตัวเองไปที่ฝรั่งเศสไปทำน้ำหอม แล้วก็เอากลิ่นนี้ให้ perfumer ลอง test ลองดมดู เขาก็บอกว่า อู้กลิ่นดีมาก ทำไมไม่ทำน้ำหอมล่ะคะ ขวดนี้ก็เลยถูก สร้างขึ้นมานะคะ ขวดก็คือจะเป็นลักษณะการดีไซน์ให้จับมือง่ายนะคะ แล้วก็เป็นเข้ามือมากเลยนะคะ อิสระค่ะ Extrait de Perfume เนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะต้องเป็นกลิ่นที่ หนาแน่นหนักแน่นชัดเจนตะโกนไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเป็นการคัดสรรส่วนผสมที่มีคุณภาพมาทำน้ำหอมแล้วก็ทำแนวกลิ่น Extrait นะคะ มีความเข้มข้น ใช้แบบนี้ได้เลย ถ้าเราสเปรย์แบบนี้นะคะ มันจะดีมาก รักมากนะคะ ขวดนี้ อิสระเป็นกลิ่นแบบไหนนะคะ อิสระคือกลิ่นที่มีความเป็น ไม้สนกับ tobacco ควันไม่เยอะนะคะ แต่มีความ ค่อนข้างชัดเจนของ tonka bean พอใช้ไปได้สักครึ่งวันนะคะทุกคน โบจะรู้สึกว่าตัวเองมีความอ่อนเยาว์มาก เหมือนกลิ่นเด็ก เหมือนเราเป็นเด็กเลย กลิ่นมันมีความนุ่ม soft เหมือนผิวเด็กนะ กลิ่นค่อนข้างกลม ไม่มีตัวไหนหนักแน่น ไม่มีอะไรที่โดดฉีกชัดแหลมฉุนเลยนะคะ เป็นกลิ่นที่ หอมมาก คือมีความละเมียดละไมละมุน ไม่รู้จะใช้คำไหนที่ soft ที่สุดสำหรับกลิ่น tobacco cinnamon Vanilla แล้วก็กลิ่นไม้นะคะ ตัวนี้หอมหอมแบบ ไม่ได้ตะโกน <laughs> คุณพลอยทำน้ำหอมหลายๆกลิ่นของคุณพลอยนะคะ เป็นกลิ่นที่ออกแนวไม่ตะโกนนะคะ คือเข้ามานั่งใกล้ๆแล้วจะได้กลิ่น แล้วเราจะถูกทักว่าคุณตัวหอมจังเลย นุ่มนวลมากๆ กลิ่นนี้คือนุ่มนวลและอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ถ้ามันตีลอยต่ำแล้วจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเราได้กลิ่น โบจะมาแนะนำการสเปรย์น้ำหอมให้เราได้กลิ่นนะคะ ในน้ำหอมที่การลอยตัวต่ำนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นนะคะ Issara เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะไม่ได้ กระจายตัวเวอร์วังมากนัก เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เราได้กลิ่นนะคะ โบจะใช้วิธีนี้ค่ะ คือสเปรย์ลากยาวอย่างนี้นะคะ 3 ครั้งกดไปเลยนะคะ 3 ครั้ง ให้ลากผิวไปจนทั้งถึงปลายแขนอย่างนี้นะคะ 2 ข้างทำเหมือนกันค่ะ ลากยาวอย่างนี้ 2 3 แล้วเราอาจจะวนรอบตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันลอยขึ้นมาที่ ตัวเรา แล้วก็เราเองก็จะได้กลิ่นนะคะ อันนี้คือแนะนำสำหรับกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะไม่กระจายตัวมากมายนะ ก็ทำวิธีนี้นะคะ สามารถช่วยได้นะคะ หรือเพื่อนๆมีวิธีไหนนะคะมาแนะนำบ้าง สรรหาวิธีอยู่หลายทีแล้ว <laughs> ก็คิดว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับตัวโบเองก็เลยแนะนำออกไปนะคะ
ถามว่าตัวไหนที่โบชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือ 2 ตัวนี้ค่ะ Amber กับ ตัว Issara ค่ะ คือชอบ 2 ตัวนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมโทน Tobacco นะคะ ดูรุนแรงดูน่ากลัวนะคะ แต่กลิ่นไม่น่ากลัวเลย กลิ่นน่ารักด้วยซ้ำกลิ่นอบอุ่นดีนะคะ วันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังค่ะ เพื่อนๆมีกลิ่นไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าชอบกลิ่นไหนแล้วมีกลิ่นที่โบมีกลิ่นแล้วหรือยังนะคะ ก็มาแชร์ให้ฟังบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะเอาน้ำหอมดีๆมาแชร์ให้ฟังอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ